สะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังพุทธัมมังพุทธังฆังพุทธัง โอมปัสสิทธิโอมปัสสิทธิเปิดหูเปิดตาเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดภพเปิดภูมิเปิดสติปัญญาเปิดดวงตาเห็นธรรม เปิดบุญเปิดบารมี ข้าพเจ้าขออัญเชิญบรมครูปู่อาราธบทเปิดภพเปิดภูมิเปิดสติปัญญาเปิดดวงตาเห็นธรรมให้ลูกให้หลานกายสังขารที่อยู่ต่อหน้า เชิญ
อืม อมจะไปกรมกจีกรกมกจิกรกบกปันจิกรกมโก อมจะจิกรกปะจิกรกจิกมกมติกรกมจิกรกาอมจิจิกรกมโกปจิกรกปะจิกรกมโก อมจิกรกปีกรกมโกปะจิกรกบโก โอ้จิปันเนกรีกมโก อืม อืม แม่ อมเจ้ากอรีจำบากากีกรกโม โอ้ อืม อืม เบอร์ เออ โอ้ ดีดี ดีอืม จิต จิตอืม จิตเจ้าของจิตของเจ้านั้นมันคงเด็ดเดี่ยวนะจิตของเจ้ามันคงเด็ดเดี่ยวเสมอเหมือน อืมเสมอเหมือน จิตเดิมไม่มีผิดตั้งมั่นจิตที่ ตรงไปตรงมาขอให้เชื่อมั่นในจิตของตัวเองต่อไปนั่นคือความทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นบนบนเส้นทางชีวิตของเจ้ามันจะได้ราบรื่นและประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างได้รู้ค่ารู้คุณของบิดามารดาหรือจะเป็น อุปชาครูบาอาจารย์ที่เคยดูแลมาเมืองอาราดาบทแห่งนี้เจ้าเป็นผู้ที่เคยยิ่งใหญ่มาการเป็นนักรบที่เคยปกปักรักษาบ้านเมืองรับใช้ครูบาอาจารย์มาก่อนนะทุกภพทุกภูมิทุกชาติเวียนว่ายตายเกิดรับใช้ครูบาอาจารย์มาสายสายทางของเจ้าก็คือสายองค์ดำแสนจันทราและเป็นเทพพรหมเทวดามา ลงมาติดจุติลงมามาทำตามหน้าที่ของตัวเองคือรับใช้ครูบาอาจารย์นารายณ์วตารนั่นเองขอให้ตั้งมั่นและตั้งใจปฏิบัติไปสายองค์ดำแสนจันทรานะเป็นสายนักรบสายกษัตริย์องค์พระมหากษัตริย์ทุกองค์เรียกหาท่านเถิดพระองค์ใดที่อยู่ในจิตในใจนั่นแหละจะทำให้เจ้ามีบารมีแข็งแข็งแกร่งกล้าแกร่งทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในจิตในใจและบารมีจะเหนือกว่าพวกศัตรูหมู่มารหรือกรรมเวรไม่มีสิ่งใดที่จะขัดขวางได้องค์ดำแสนจันทราก็คือครูบาอาจารย์ถึงได้บอกว่าตั้งใจปฏิบัติตั้งใจบำเพ็ญเพียรทุกสิ่งทุกอย่างที่เดินทางรอบรอบจักรวาลหรือจะรอบของของของโลกใบนี้นั่นแหละคือบุญเก่าของเราได้ได้ได้สะสมเป็นเสบียงบุญไว้นั่นแหละคือบุญใหญ่ของเจ้าที่เคยรับใช้ครูบาอาจารย์ที่เหาะเหินเดินอากาศได้ในสมัยต่างๆที่ไปเยือนเมืองนั้นๆที่เราเคยไปมานั่นแหละปิติเกิดขึ้นมาแล้วไปทุกสิ่งทุกที่ที่เจ้าเจ้าเคยสร้างบารมีมาสมัยพุทธกาลนั่นแหละถึงได้บอกว่าองค์พระอรหันต์องค์หนึ่งถึงได้มีจิตที่ศรัทธาอันแรงกล้าต่อรอยพระพุทธบาทของพระองค์เดินตามรอยพระบาทและเดินตามรอยพระคุณเจ้าองค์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 ท้าวตตุโลกบาลทั้งสี่ไม่ใช่มีแค่องค์เดียวนะนั่นแหละเรียกหาท่านท่านจะได้ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นดูในจิตในใจของเจ้าเสมอเหมือนเป็นผู้ที่เป็นนักรบฆ่าแกล่งมาทุกภพทุกภูมิทุกชาติเด็ดเดี่ยวในจิตในใจขอให้เชื่อมั่นและมีพระพุทธองค์มีคุณงามความดีที่อยู่ในจิตในใจมีศีลมีธรรมมีจริยธรรมอยู่ในจิตในใจคือนักรบเขามีจิตที่มั่นคงมีสัจจะวาจาเป็นหนึ่งเดียวรักสัจจะวาจาคือมีสิ่งต่างๆที่อยู่ในจิตในใจมีบารมีมีอิทธิฤทธิ์บุญญาฤทธิ์มากมายคือผู้ที่ซื้อสัจจะนั่นเองขอจงรักสัจจะทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปหลงอย่าไปทำสิ่งใดผิดสัจจะผิดวาจาก็แล้วกันทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้จะมีแต่บุญมีแต่กุศลมีแต่เสบียงบุญเกิดขึ้นตลอดไปกว่าชีวิตจะหาไม่จะไม่มีกรรมมีเวรติดตัวไปตลอดไปทุกภพทุกภูมิทุกชาตินะต้องเดินตามรอยพระคุณเจ้าไปถึงเสียหรือไม่ไกลนั่นแหละชาติสุดท้ายก็คือหมดห่วงหมดใยแล้วองค์ต่างๆที่ติดตามของในจิตของเจ้าติดตามกายขันธ์ของเจ้าที่เสื่องเพื่อเพื่อเพื่อสร้างบุญบารมีเพื่อติดตามเพื่อเตือนสติทุกสิ่งทุกอย่างให้เปิดรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในชาตินี้องค์ศรีสุโธก็อยู่ในกายสังขารอีกเจ้าเช่นกันนั่นแหละถึงได้บอกว่ามันมีปิติกับปู่แดงนั่นแหละคือองค์ศรีสุโธเรียกหาท่านเป็นนักรบผู้แก่งกล้าเคยร่วมรบกันมาร่วมรบกันกันหลายภพหลายภูมิหลายชาติมาปู่อนันตราคราชก็อยู่ในตัวของเจ้าถึงได้บอกว่าเป็นนักรบผู้แก่งกล้ามีบารมีมากมายขอให้เชื่อมั่นและตั้งใจปฏิบัติต่อไปนะครูบาอาจารย์วัชรีโตยึดมั่นในจิตในใจของเจ้าต่อไป
มีอะไรสงสัยไหม
ปู่ให้จบงานไหมครับสองงานเนี่ยครับ
นั่นมีบารมีเหนือกว่าสิ่งอื่นใดแล้วสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะ รอคอยฟังข่าวแค่นั้นเอง
ครับจะจะไปจะพาปู่แดงกับปู่ ดำไปอินเดียด้วยครับ
อืมเป็นเมืองเก่าเมืองแก่ที่เคยอยู่เคยอาศัยมาก่อนสร้างบารมียิ่งใหญ่อยู่ที่นั่นนะ
ครับ
ปิติปิติเกิดขึ้นแล้วตั้งใจปฏิบัติและจะได้เดินทางไปตามปรารถนา อืม
มีแค่นั้นนะครับ
แม่ศรีปทุมมานะเชื่อมั่นและตั้งใจปฏิบัติไปองค์ศรีสุโธไม่ว่าจะเป็นองค์ดำเส้นจันทราอยู่ด้วยกันในกายสังขารของเจ้าทั้งนั้นองค์เดียวกันถึงได้บอกว่าตั้งมั่นและตั้งใจปฏิบัติไปศรีสุโธบอกว่าเจ้ามีเป็นคนที่มากด้วยบารมีขอเพียงจิตที่เคยสร้างบุญบารมีเอากลับมาใช้เป็นประโยชน์คือมีศีลมีสัจจะมีวาจาที่ไพเราะเพราะพริ้งที่เคยเป็นนางฟ้านางสวรรค์ลงมาจากเบื้องบนเคยเป็นเป็นรับใช้ครูบาอาจารย์มาก่อนนารายณ์วตารนั่นเองคือ